จานนี้จะเป็นกะเพราปลาทับทิมทอดโรยด้วยกะเพรากรอบนะคะทำไม่ยาก เราก็เริ่มต้นด้วยตัวปลาก่อน เราก็แล่ปลาเป็นชิ้นพอคำนะคลุกแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็เขย่าแป้งส่วนเกินออก ทอดให้เหลืองกรอบ อย่างนี้ ฉวยนะ แล้วก็พักไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันให้แห้งเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันใหม่นะ ทอดกะเพรากรอบ พักไว้ แล้วเราก็รินน้ำมันออกจากกระทะให้หมด กระทะที่เราใช้เป็นกระทะเทฟลอน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำมัน เราก็เอาน้ำมัน ทอดกะเพราเนี่ยที่เหลืออยู่ในกระทะนะคะ เจียวพริกกระเทียมให้หอมนะ เสร็จแล้วไม่ต้องให้เอาถึงกับเหลืองนะ เอาแค่พอหอมก็พอ เติมน้ำไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ นะคะ เสร็จแล้วก็เติมซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง ตัดรสนะ พอเดือดกำลังข้นๆเลย ชิมรสตามชอบ แล้วก็ใส่ปลาทอด ใส่ใบกะเพรานะคะ ลงไป แล้วก็โรยหน้าคลุกให้เข้ากัน โรยหน้าด้วยกะเพรากรอบ จบแล้ว สิ่งที่เราต้องการคือ ปลาทอดที่ เคลือบด้วยซอสกะเพรา มันจะได้สองฟีล ของความรู้สึกคือ ปลาให้ทอด เปลือกหอมๆ เปลือกของหนังปลาให้หอมๆ เปลือกของผิวปลาให้หอมๆ กรอบๆ แล้วก็นุ่มข้างใน แล้วก็เคลือบด้วยซอสกะเพราเผ็ดหน่อยๆ <laughs> อร่อยจุงเบ้ย